ล่าสุด 21-22 พฤษภาคมนี้ คลังโอนเงิน 5,000 บาท อีก 700,000 คน เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม นายลวรณ แสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า การจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ภายในสัปดาห์นี้จ่ายเงินครบ 15 ล้านคน โดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมจ่ายกลุ่มเยียวยาในเกษตรกร เคยมีปัญหา 400,000 คนไปแล้ว ส่วนวันที่ 21-22 พฤษภาคมนี้จะจ่ายอีก 700,000 คน โดยขณะนี้ยังเหลือการตรวจทบทวนสิทธิ์อีก 2.4 แสนคน แบ่งเป็น 80,000 คนกำลังตรวจสอบแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้แต่อีก 100,000 คน มีปัญหาไม่เจอตัวเนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริง ทำให้ผู้ทบทวนสิทธิ์เดินทางไปหาไม่พบตัวตนดังนั้นให้กลุ่มนี้เดินไปแสดงตัวที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยยังมีอีก 60,000 คนติดต่อไม่ได้ กระทรวงการคลังประกาศให้เวลาจนถึงปลายเดือนนี้หากยังตรวจสอบไม่ได้ จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้พยายามปิดการทบทวนสิทธิ์เนื่องจากในเดือนมิถุนายนเป็นการจ่ายเงินในรอบที่ 3 เดือนที่ 3 แล้ว ถือเป็นเดือนสุดท้ายดังนั้นกระบวนการตรวจสอบและทบทวนสิทธิ์ควรจะให้ได้ภายในเดือนนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนั้น ให้รอการช่วยเหลือในกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐบาลจะออกมาอีก มองว่าคนทั้ง 66 ล้านคนจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐทุกคนแต่การช่วยเหลืออาจจะไม่เท่ากัน เพราะผลกระทบต่างกัน นายลวรณกล่าวล่าสุดเปิดคุณสมบัติคนมีลูกที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาท จากสถานการณ์ปัจจุบันรัฐก็เตรียมออกโครงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบให้ทั่วถึงทุกกลุ่มล่าสุดจ่อเพิ่มโครงการช่วยเหลือกลุ่มใหม่เช่น คนสูงอายุ เด็ก ผู้พิการ คนไร้บ้าน และกลุ่มคนตกหล่น มอบให้เดือนละ 1,000 บาทนาน 3 เดือนเริ่ม เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม เบื้องต้น ตามแผนที่จะเสนอนี้คาดใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท ซึ่งมีคนในกลุ่มนี้รอรับความช่วยเหลือประมาณ 13-14 ล้านคน โดยการใช้งบประมาณ 3-4 หมื่นล้านบาท โดยกระทรวงจะทำการตรวจสอบซ้ำเพื่อไม่ให้มีความซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ เราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือน ผู้ที่ตกค้างจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน 5,000 มีประมาณ 1.7 ล้านคนแบ่งออกเป็น 1. ตัดสิทธิ์เพราะซ้ำกับประกันสังคม 2. ตัดสิทธิ์เพราะซ้ำกับกลุ่มเกษตรกร โดย 2 กลุ่มดังกล่าวมีประมาณ 600,000 ราย คงเหลืออีก 1.1 ล้านรายที่จะได้ใช้งบประมาณนี้ ล่าสุดคลังแจ้งสถานะล่าสุดทั้งหมดนี้ได้เงินแน่นอน โอนให้ภายใน 3 วัน จากที่รัฐบาลเปิดมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด จะได้รับเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่าน www เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ด้านนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยว่า มีผู้ผ่านเกณฑ์มาตรการเราไม่ทิ้งกันจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จำนวน 15 ล้านคน ขณะที่กระทรวงการคลังได้เปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในระหว่างวันที่ 18 ถึง 29 พฤษภาคม ปี 2563 นอกจากนี้ประชาชนในต่างจังหวัดสามารถร้องเรียนการช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงมาตรการเยียวยา 5,000 บาท ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรม กระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดอีกช่องทางหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามในวันอังคารที่ 19 พฤษภาคม จะมีการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้จำนวน 5.9 แสนราย รวมทั้งผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จ และได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้ว รวมเป็น 700,000 ราย ล่าสุด ด้านเพจโครงการมารดาประชารัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ออกมาโพสต์ รวมสถานะที่ผ่านเกณฑ์แน่นอนและไม่ต้องไปร้องทุกข์ ทั้งนี้ยังได้ระบุข้อความว่า คลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งกระบวนการตรวจสอบ และคัดกรองเพื่อให้เงินเยียวยาถึงมือทุกคนที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วที่สุด ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง SMS หรือสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านได้ คาดว่าภายในสัปดาห์นี้ 18-22 พฤษภาคม ปี 2563 ผู้ที่ผ่านได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินทั้งหมด โดยสถานะเหล่านี้ที่ไม่ต้องไปร้องทุกข์ก็ได้แก่สถานะ อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ สถานะท่านได้รับสิทธิ์แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธีข้อมูลการรับเงิน และสถานะอยู่ระหว่าง การตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ และสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีหรือข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขและ สถานะท่านได้รับสิทธิมาตรการเยียวยา 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ล่าสุดวันนี้เงินเข้าบัตรคนจนแล้วใครลงทะเบียนรับเงินไว้ไปเช็คกันเลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะได้รับเงิน 3 ประเภทคือ 1. ได้วงเงินเพื่อซื้อของกินของใช้ที่จำเป็น และสินค้าเพื่อการศึกษา จากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน โดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ 2. ได้ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ทางรถเมล์ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน รถบขส.และรถไฟ ประเภท 500 บาท ต่อคนต่อเดือน 3. ได้วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาท ต่อ 3 เดือน โดยนำบัตรไปซื้อก๊าซจากร้านที่ร่วมรายการโดยไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เช่นกัน ส่วนวันที่ 15 พฤษภาคมจะเริ่มแจกให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงิน 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ โดยผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 0-30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท ส่วนผู้ที่มีรายได้ 31,000 บาท ถึง 100,000 บาทต่อปี ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท ผู้ถือบัตรยังได้รับสิทธิ์คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มร้อยละ 5 ในเดือนถัดไป โดยผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตร 100 บาท ได้คืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5 บาท ถ้าใช้จ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท ได้คืน 50 บาท และหากใช้จ่ายผ่านบัตร 10,000 บาท จะได้คืน 500 บาท โดยเงินจะถูกโอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-money ผู้ถือบัตรสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้า และบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ส่วนในวันที่ 18 พฤษภาคมจะเริ่มให้ค่าน้ำ 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ที่จะได้รับตรงนี้ต้องเป็นครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 ระยะเวลา 11 เดือน และมีค่าไฟฟ้าที่ลงทะเบียนไว้ได้รับ 230 บาท สำหรับคนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินหน่วยที่กำหนด และหากใครที่ลงทะเบียนไว้นั้น ได้รับวันนี้แน่นอนจ้า ใครมีบัตรรีบไปเช็คกันเลย ล่าสุด ผอ.คลังเผยวันโอนเงินคนผ่านเกณฑ์ที่เคยได้รับ SMS แจ้งว่าเป็นเกษตรกร เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม เพจ Facebook สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ได้รายงานว่า ตรวจสอบใหม่คนที่เคยได้รับ SMS แจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์จำนวน 470,000 คน ใครผ่านเกณฑ์จะได้เงิน 5,000 บาท วันพุธที่ 20 พฤษภาคมนี้ กระทรวงการคลังประกาศล่าสุด กรณีเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับกลุ่มที่ได้รับแจ้ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรแล้ว กระทรวงการคลังได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูลล่าสุด ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ จะได้รับเงินเยียวยาในวันพุธที่ 20 พฤษภาคม โดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันปุ่มสีเทา ตรวจสอบสถานะ ล่าสุด ชงครม.แจกเงินเด็กคนแก่พิการไร้บ้าน 1,000 บาท 3 เดือน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าความคืบหน้าการจัดทำมาตรการใหม่ เพื่อเยียวยาให้กับกลุ่มที่ยังตกหล่นไม่ได้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทจากรัฐบาลว่า ในสัปดาห์นี้กระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะสรุปมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กแรกเกิด ผู้พิการ คนชราคนไร้บ้าน และผู้ได้รับผลกระทบทางสังคมฉุกเฉินให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการ ใช้พรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทพิจารณาหากเห็นชอบ จะเสนอให้ครม.พิจารณาต่อ 29 พฤษภาคมนี้ทันที โดยแนวทางจะเสนอใช้งบ 3-4 หมื่นล้านบาท แจกคนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งมีกลุ่มคนที่เข้าข่าย 13-14 ล้านคน และเริ่มแจกเงินได้เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป ส่วนกลุ่มคนลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท ไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลไม่ตรงกับบัตรประชาชน 1.7 ล้านคน คลังกำลังตรวจสอบอยู่ ซึ่งเบื้องต้นได้ตัดสิทธิ์คนซ้ำซ้อนกับเกษตรกร และประกันสังคมไปแล้ว 600,000 คน เหลือ 1.1 ล้านคน ซึ่งสุดท้าย น่าจะมีผู้ผ่านสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือน ได้หลักแสนคน ส่วนคนที่ไม่ผ่านสิทธิ์จะให้ใช้มาตร